เออติด
ฮัลโหล
น้องเย้าใช่ไหมนี่
จ้า
อยู่ไหน
อยู่ที่ทำงาน
เอาอยู่ที่ทำงานเหรอ พี่บ้าวจะไปห้านี่
ใครคะ
พี่บ้าวนะพี่บ้าวนั่งรถทัวร์มาจะไปหานี่น้องเยาเลิกงานหรือยัง
เลิกงานแล้วค่ะ
ทำอยู่ตรงไหน
ตะกี้นี่บอกว่าอยู่ที่ทำงาน ตอนนี้บอกว่าเลิกงานแล้ว
เออบอกว่าเลิกงานแล้วสงสัยเห็นผู้ชายไม่ได้นะน้องเยา
ใคร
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 ลองทายดูนะว่าเป็นใคร
ดูใครดูนะเป็นใครนะน้องเยา พี่บ้าวกำลังจะไปหานี่กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
มีแฟนหรือยังนี่น้องยาว
อันนี้พาใครคะพี่
พี่ถามให้ตอบให้ตรงคำถามพี่หน่อย อย่าหัวเราะ
เกือกไม่ได้หัวร้อนนะก็หัวร้อนนะ
เอาเขาร้องไห้เอาหัวร้อนนะ
เออ
กินทุเรียนที่ กินทุเรียนกินทุเรียนที่สุรินทร์หรือยังนะ อะไรนี่หัวเราะทำไมถามว่ามีผัวหรือยังนี่พี่บ่าวไปห้านี่
หัวเราะรอเรือนี่
โอเค
น้องยาว
หนึ่งเย้าอ่ะ
ไม่ได้ดูไลฟ์สดเหรอตอนนี้นี่
ตื่นเต้น คะ
ไม่ได้ดูไลฟ์สดเหรอ
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะเมื่อทำงาน
ทำงานอยู่ไหน
ทำงานอยู่ในเมืองนี่แหละค่ะ
มึงพูดสำเนียงสแรนได้แล้ว
โอเค น้องนี่เป็นสาวสุรินทร์
สาวสาเรนเป็นคนช่วยเล่นกินเมืองช้างใหญ่ น้องฮักฮักจะว่าใจ
เออ
ไอ้ฮักฮักจะว่าใจละเสียตั้งใจละจะได้เป็นแฟน
เอา ตื่นเต้นอะไรนี่เดี๋ยวพี่จะจกไข่โอ้จักตักไข่โอ้อะไรหนูชอบให้พี่จกไข่หรือตักไข่
เป็นเมืองช้างใหญ่น้องฮักฮักจะเมื่อใจ
ใหญ่ หัวใจ
น้องฮักฮักจะเมื่อใจตั้งใจละใจเป็น
เออ
เอาละ
แฟน
ไป ไปเดี๋ยวไปตักไข่กันนะคะ
เออ
บอกให้ไปเปิดเบิ้งทำไมสิได้เออเปิดแล้วด่วนๆ
โอเคมาเดี๋ยวตักไข่กัน เดี๋ยวให้แอนตี้ตักให้
สดเลยฝากดูแทนด้วยนะคะ
ฝากดูแทนมาซะ
บ่มีหมู่บ่บ่มีหมู่บ่
กูไล่สดอยู่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สลับกล้องแป๊บหนึ่งหนูดูนะ
สาธุเด้
มาดูนะคะ ว่าหนูจะได้เท่าไหร่ดูไข่ค่ะ
อ ขออนุญาตให้น้ำ
ไข่
คนไทยนำ
คงค่ะ
ระวังเหยียบ
แน่
ไข่ปลาแบบว่าเต็มเลยนี่ เห็นไหมทุกคน
ขอให้คุณนงเยาได้รางวัลใหญ่เด้อ
เออ
ได้อะไรคะโอ่งตุ่มใส่น้ำ
ถ้าไม้อันนี้เป็นตักไข่แล้วได
ชอบชอบใกล้หรือไกล
เอาแบบใกล้หรือเอาแบบไกล
เพจนางบี
เอาแบบใกล้หรือเอาแบบไกลคะ
ค่ะ
เอาแบบเอาไข่ไกลหรือไข่ไกล ชอบสีอะไร มีสีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว สีฟ้า สีชมพู
ชมพูค่ะ
เอาสีชมพูอานตี้ใครอยากได้สีชมพู
ไข่ลายไข่ผัวลายไหม
<laughs> สีชมพูอานตี้ใครอยากได้สีชมพู
หาก่อน โอ้สีชมพู
โอ้ยอีห่านี่แห้งสายตายาวอยู่ใครก็อยู่ใกล้ๆสีชมพูอีนั่นอีนั่นสองสีโอ้ยอีห่า
นี่นี่เอ้ยนี่นี่นี่
เออนี่นี่นี่พี่เห็นแล้ว
สีชมพูเออได้ได้แล้วค่ะ
สีชมพู สีชมพูนะน้องนะ
มี มีใครให้มากกว่านี้ไหมนะอุท้าเลยในประเทศไทยถึงหมูข่อยสีน้อยๆนะคะ
ยาย
อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนคนอื่นเขาแต่หมูข่อยเฮ็ดให้ถึงเลยค่ะ
เนียงยายกุยยายขแมว
ยายคะแนนจ้ะ
ยายขแมวโอ้ละออจะนับเพยเนียงเอ้ย โมเนื้อบองยายกุยเด้อเนียงเด้อยายขแมวบานเต้
<laughs> บานเต้
ทำไมมึงเนี่ยหน้ามือไม้สั่นขนาดนี้อันตี้
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เอาจบ
มึงรู้อะไรมึงยังไม่ทันได้เจอหาอะไรเลย
ว้าว
อะไรกูมองไม่เห็น
เก้าเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
ว้าว เก้าร้อยบาท
ได้เก้าร้อยบาทค่ะ ยินดีด้วยนะคะได้เก้าร้อยค่ะโอ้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 
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยน่ารักยังเสียง
มันอยู่เครื่องเออพี่จับให้ได้เก้าร้อยบาทเด้อนงเยาเด้อ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากสั่งสั่งอะไรมานะคะสั่งอะไรมาคะ
สั่งกาแฟสอง
โอนมาสามร้อย
สั่งกาแฟ
ใช่กาแฟสองชุดหนุนให้ไปแล้วรายชื่อ
สั่งกาแฟสองชุด ห้าร้อยแปดสิบ แต่ได้ ไข่เก้าร้อยบาทกลับคืน